ตัวรถบัสมาใส่ อลังการงานสั่งสามคันพี่น้อง แม่กับลูกนี่มาทำอะไร
เอาไก่กรอบชิ้นหนึ่งค่ะ
ไก่ ย่างห้าดาว ไฟสตาร์
ข้าวเหนียวเพิ่มไหมคะ ไม่เอา
อ๋อมันนี่รถก็มันหลายเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย อ๋อมันนี่ปั๊มน้ำมัน ยังรถคือหลายผิดปกติแถวมันนี่เนาะ เจ้ามาแต่ใส่บุเนาะ ไปพี่น้องตามสองสาวไป กล้วยทอด
กล้วยทอดกับมันทอดค่ะ
จะแซ่บในของคุณยายเนาะ
สิบบาท
เผือกทอดก็มีมันทอดก็มีกล้วยทอดก็ม
จะกล้วยกับมันี
เรียกกินเอา
ที่เละๆหน่อยกล้วย
บ่มีแต่หมูทอดแล้วเนาะ ทางมนศูนย์นี่แหละ อันนี้ขายเกี่ยวกับกล้วยนะแม่เนาะ ก็ก็ว่าเรียนไปซินี่แหละ ทางพุ่นนะแม่นอิหยังขนมพี่น้อง ทางโน้นขนม ขายดีป่ะแม่
ก็ได้ขายอยู่
มันอยู่ปั๊มน้ำมันเนาะมันคนยางไปยางมาตลอด อืม ครับ ไปเฮาบัดนี้เอาได้ได้ยัง
ซื้อนมแม่ซื้อนม
เออไป ไป ยางต่อบัดนี้เฮา ไปเซเว่นเอาอีหล่าคือยางแบบนั้นน่ะเก็บขาบ่ <laughs> น้องเท่ากันตีนบนบ่ เอาพี่น้อง เพิ่นก็อยากกินคือกันเด้เนาะ
อย่ามายิงเขียว
เออไอ้เราอยากมันกัดเราเด้ อ่า ข่อยทายบ่ทันเมื่อกี้นี่อ้ายแล้วเว้าหยอกว่างในกมลแล้วเว้าหยอกมาอยู่อั่น หน้าเซเว่นแหม
เอาแม่แป๊บซี่แบบนี้
ยังไปยิงเขียวใส่กันเด้อแล้ววะ เอ้าลูกข่อยอยากกินเนาะพี่น้องเขาก็บ่อยากปานใดดอกข่อยพาลูกข่อยมา
เอายังก็เอา
เซเว่นเป๊ปซี่เพิ่นว่า
เอา
ไก่ทอดเพิ่นว่าซั่น
ซื้อให้เราไก่ทอด
อืมพอเราบ่อยากพอบ่เอาดอกเอารถเจ้า เอาไหนว่าเป๊ปซี่
กินน้ำส้ม
อ๋อ พอตอนเว้ามาคือว่าเป๊ปซี่ซั่นน่ะ
อะไรก่อน
หืม
น่าร้อนนั่งลงอะไร
นั่งลงทำไมโอ้ไปจ่ายเงินไปลูกไหม เอานมมายังมันอย่างใดอ๋อโอวัลตินไปกัน นี่โคกก็มี
เอาขนม เอานะแม่คือว่าจะกินขนม โนโน
<laughs> เออเอาอะไร
เอาอันนั้นโอเคเอา
เออ
เอาเค้กไหม
แม่
ฮะ
อันนี้คืนไหมล่ะ
เออเอารถเอารถเอาไปกินห้อง
เออโอเคโอเค เดี๋ยวมันเกินงบนะมีงบสองร้อยนะ
พอแล้วพอแล้ว
เออ กาแฟอีกแล้วเนี่ยครับลูกมันคิดเงินก่อนไปน้อง คิดเงินก่อน นั่งก่อนได้บัตรเนี่ย เออสมมันอยากอีหลีเนาะ <laughs> มันว่าอยากเซเว่นเซเว่นมันว่า กิน
อยากไปกินมัน
อืม
แม่ก็ไม่ได้มีเวลาพามาเลยเนาะ เมื่อยเพื่อนมากันจนเมื่อย
อืม แซ่บบ่ เบิ่งแขน แขนมุนเมิดมันเก่าพี่น้องเอ้ยยุ่งแล้วก็เก่าหวานเหมือน เพิ่นอยากนั่งกินบ่
มีไก่ นี่เหรอ ให้ไว้ไปกินที่บ้านดีไหม
แม่นอิหยังอันนั้นขนมอิหยังโอ้ไก่ไปไปไปกินน้ำรถก็ได้ไป
ไก่ทอด
โอ้เพิ่นเพิ่นอยากนั่งเองเด้พี่น้อง <laughs> ย่างมาแล้วนั่งลงเองเด้ อยากนั่งกิน
เอาไปกินกับอันนั้นเนาะ เอาแม่จะไปซื้อน้ำเปล่า
เออ ฮะ
แม่ไปซื้อน้ำเปล่าให้ก่อน
ก็น้ำเพิ่นอันสีชมพูเพิ่นนี่เด้ก็กิน
โอ้ยมันไปแล้วกินน้ำเด้อ
บ่คือน้ำเปล่าบ่
ให้แม่เข้าไปซื้อน้ำให้ก่อน รอนี่นะ
ลูกกิน กิน วันนี้รถก็หลายเป็นพิเศษเลยพี่น้อง สองมื้อเลยเด้ สงสัยหิวแฮง กับ ก็อยู่เรือนก็ป้อนเดะ มื้อเช้านี่ก็กินไข่ก็กิน กินขนมก็กิน แต่ว่าคิดจั่งใดบุว่าไก่ทอดเพิ่นว่า ไก่ทอดแล้วก็ อั่น เป๊ปซี่ว่าซั้นเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย ไก่ทอดเป๊ปซี่ว่าซั้น อืม กินไปกินไป แมงอะตอม อืม อ้าว พอนั้นไปแล้ว ย่างพู้นล่ะ เอ้อ อะไรลูก อ๋อ พี่น้องจับกัดเลย จับกัดเลย จับกัดเลย บรรยากาศพี่น้อง
เอากินนี่ อ๋อ จะอ่อนเนาะ ฝากไปกัดแต่บ่เอาเลย
อืม
ไก่นี่มันไม่นุ่มมัน เค เอฟ ซี อ่ะ
กิน แห้ง
เราลูกมันยังติดตานี่นะ
อืม หลายเติบได้มานะ
กินกัดกินรถ กินมันแล้วจะมียากเลยคุณรถเลย
เออ อืม พี่น้องหมด มาจะมาได้ใส่พุ่นน่ะ หลายตัวแท้ <laughs> สามตัวว่ะที่นี่
อร่อยอ่ะ แซ่บได้กินผักใช่ปะ นี่วันใช้เงินวันละกี่บาทเนี่ย
มีความสุข <laughs> มีความสุข เอาให้น้องจะค้ำดูไอ้ดำจะค้ำ
แม่แกะให้
กระดูกติดเนื้อให้มันจะค้ำหนึ่ง
เอาอะไร
โอ้ใส่ไปใส่แว่นพี่น้อง แต่ว่า ดังโมมี่เราแว่นมันนะ
เอา
จังไดก็
ปวดขี้ ปวดขี้
<laughs>
อ่ะ
เมื่อกี้บอกว่าย่านอ้วน
ไม่เอาแล้วเราทำไมอ่ะ
เออ
เมื่อกี้นี่ยังกินเลยเอาเอาไปให้แดงน้อย
เออ
ให้พี่แดงน้อย
ไปโอเคพี่น้อง
ขึ้นรถแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณอันพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อที่เป็นกำลังใจให้มน ส่วนผู้ใดคิดไปทางลบก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ อ่า มันบ่แม่นว่าอยู่ไสก็อยู่บ่ได้ดอก คือข่อยเว้าไปตั้งแต่แรกแล้ว การย้ายเฮือน เอฟ ซี ถามอยู่เป็นหยังคือได้ย้าย ข่อยก็ได้อธิบายไปให้ฟังแล้วเนาะตั้งแต่แรกแล้ว ตอนที่ข่อยอันเอาบ้านให้เขานั่นคือมันกระทันหันมันหาบ้านบ่ได้ ข่อยเลยจำเป็นต้องเอาบ้านหลังนี้ไว้ก่อน ซึ่งราคามันก็สูง
หาบ่ได้
เออ ราคาสูงค่าน้ำค่าไฟตกเป็นหมื่น
อืม
ข่อยก็เลยบ่ค่อยไหวชุบเจ้าเข้าใจเนาะ
มันเกินกำลังเรา
มันเกินกำลังแล้วบัดที่นี่ฮะ ก็ข่อยสิได้ออกนี่คือหยังบ่แม่นว่าเขาไล่ออกหรือว่าข่อยบ่จ่ายค่าเช่า
อยู่ฮอดสัญญามัน
เออ มันฮอดสัญญามันพอดี สัญญาห้าเดือนหกเดือนผู้ข่อยเซ็นสัญญาไว้ข่อยก็หาไว้ตั้งแต่ข่อยเขามาอยู่ตั้งแต่แรกแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาที่มันเหมาะสมที่ไม่มันบ่หมายถึงว่าอยากถูกเกินไป ถูกมันก็มีเป็นบ้านของแถวนะมันก็มีอยู่เดือนละสองพันนะพี่น้องสองพันสองพันหาแต่เฮาผัดเอาแบบนั้นบ่ได้
เขามีหมา
เนาะเฮามีหมาเฮามีรถเฮามีข้าวของเฮามันหลายว่าซั่นซะเออจักแม่นพี่ซังมีแต่ถ้วยบวงหั่นแหละหลายก็บ่ได้มีแนวอื่นดอกคือเว้าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย คับที่อยู่ได้คับใจยังเกาะ
อยู่ยาก
อยู่ยาก แต่ตรงนี้นะมันคับเงินเงินมันไม่พอ <laughs> อันนี้ต้องเข้าใจเนาะ
เขาหาที่เขาสบายกระเป๋าขึ้นหน่อยไงนะ
เออ เออ
เขาหาประหยัดขึ้นพี่น้อง
หาเงินมาเท่าไรก็บ่ได้ยัง
เออ
เจ้าต้องเข้าใจนะ
อ้าพวกนั้นรถแม่พวกมันนี่รู้สึกว่ามันเออรถรถเยอะมากวันนี้เป็นวันอะไรเนาะ
รถเยอะ วันศุกร์
โอ้เขาจะเตรียมแบบว่าออกจากบ้านมีเย็นมีสั้นเนี่ยเนาะ
เขาเลิกเรียน
เออ
หาโมงแล้วเขาเลิกงานแต่อย่าเสงอ
อยู่ปั๊มน้ำมันรถเต็มเลยมาสี่แยกก็เต็มอีกแสดงว่าวันนี้เป็นวัน
บางคนก็ว่าเออเป็นน้ำพัวบ่น้ำพากับแม่นอะไรพี่น้องผัวข่อยบ่เก่งคือผัวคนอื่นอย่าสู้เว้าให้กันดอกวาสนาคนเฮาไผก็อยากได้ผัวรวยบ่ไหนมันบ่ได้ไผก็อยากได้ผัวเก่งผัวรวยแต่คนเฮามันเก่งบ่เท่าเทียมกันอย่ามาว่าให้กันดอกของนั่นนี่วาสนาไผมันที่ทุกข์ที่ยากก็ให้อยู่น้ำกันนี่แหละไม่ต้องไปแข่งกับไผดอกเอาให้เจ้าของมีกินมีอยากไปวันๆเนาะพอแล้วชีวิตปัจจุบันนี้อีหลาเป็นอย่างนี้อยากนอนที่ลูก
นอนก็ก็ยอมรับเขาว่าเก่งพี่น้อง
อาจจะไม่เก่งเหมือนคนอื่นเขา
บ่เก่งนำเขาเจ้าแต่ว่าข่อยก็
ชุมเจ้าเป็นยังต้องแต่ไข่คนหมูข่อยนี่ต้อง
คนดี
เคยเห็นหมูข่อยมีเงินมีทองมีเฮือนมีที่มีทางแล้วก็สิให้มีตลอดมันก็บ่แม่นเด้เนาะชีวิตคนเฮามันกับแปรผันได้ตลอดนั่นแหละอืมมันเป็นได้ทุกตลอดทุกช่วงเวลาของคนอืมถึงงามถึงข้าวมันเป็นมันก็เป็นคนเฮาไม่ยังสิเกิดก็ให้มันเกิดเออเอาความดีเนี่ยความบริสุทธิ์ใจเฮานี่แหละเออเฮาบ่ได้เคยไปคิดอยากแข่งขันกับไผหรืออยากจะไปอันชิงดีชิงเด่นกับไผหรืออยากสิไปทำลายผู้ใดเฮาบ่เคยคิดในตรงนั้นเออ
ครอบครัวสังคม อืม ชีวิตมันก็คือกันกับอารมณ์คนเนี่ยพี่น้องมีโกรธมีโลภมีหลงมีขึ้นมีลงแม่นบ่แม่
มาหน้านี่เป็นนั่นนั่นเนาะเป็นเป็นซึมๆเด้นี่ต้องอยากนอนเด้นี่เนาะแม่เบิ่งลักษณะง่วงหรือเปล่าหื
โอเคเนาะ
บ้านค้นคองอันอีกได้นี่พี่น้องเอ้ย
มาเอาอีกเนาะ
บ่แล้วดอก คนนี้มือนี้กับมืออื่นอีกรอบนึงมาเจ็กมาจักอะไรมาจกหมากเสียมเอาไปให้เบิด